ล้างบางยื่นยุบ 6 พรรคใหญ่ดอดพบทักษิณแล้ว ขณะที่ธรรมนัสไม่รอดโดนสอบแทรกแซงข้าราชการ ยื่นกกต.ให้ยุบ 6 พรรคการเมืองรวมถึงเพื่อไทยโดยอ้างว่าการพบกับทักษิณก่อนจะตั้งรัฐบาลอาจผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นการครอบงำจากภายนอก นายแพทย์วรงค์กล่าวหาธรรมนัสว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 โดยอาจแทรกแซงการทำงานของข้าราชการหลังจากธรรมนัสลงพื้นที่ตรวจราชการในชัยนาทอาจส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสถานการณ์การเมืองค่ะกำลังเดือดพล่านหลังจากที่อดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวได้มีการยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะเพื่อให้ทำการตรวจสอบและพิจารณายุบพรรคการเมือง 6 พรรคได้แก่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาชาติและพรรคเสรีรวมไทยโดยข้อกล่าวหาหลักค่ะก็คือการที่แกนนำพรรคเหล่านี้มีการเข้าไปพบกับนายทักษิณชินวัตรก่อนการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งอาจจะเข้าข่ายการครอบงำพรรคการเมืองซึ่งข้อกล่าวหานี้ค่ะก็สร้างความสนใจอย่างกว้างขวางเนื่องจากการครอบงำพรรคโดยบุคคลภายนอกนั้นถือว่าผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญของไทยโดยก็มีกฎระเบียบที่ชัดเจนว่าห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเข้ามาชี้นำการดำเนินงานของพรรคการเมืองผลที่ตามมาจากการครอบงำพรรคอาจนำไปสู่การยุบพรรคการเมืองทั้งหมดและการตัดสิทธิทางการเมืองของแกนนำพรรคหลายคนซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของการจัดตั้งรัฐบาลและกระบวนการทางการเมืองโดยรวมในขณะเดียวกันค่ะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐโดยมีการระบุว่าการกระทำของร้อยเอกธรรมนัสอาจเข้าข่ายการแทรกแซงการทำงานของข้าราชการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 185 ข้อกล่าวหานี้ค่ะเกี่ยวข้องกับการที่มีการใช้อำนาจเกินขอบเขตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พยายามแทรกแซงการแต่งตั้งข้าราชการหรือการชี้นำการทำงานของข้าราชการซึ่งเป็นการกระทำค่ะที่ขัดต่อกฎหมายอย่างชัดเจนการแทรกแซงข้าราชการเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดห้ามอย่างชัดเจนในรัฐธรรมนูญไทยเนื่องจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาจะต้องไม่มีบทบาทหรืออิทธิพลในการชี้นำหรือควบคุมการดำเนินงานของข้าราชการเพื่อให้การทำงานของหน่วยงานรัฐมีความเป็นอิสระจากการเมืองหากมีการพิจารณาว่าผู้ใดกระทำผิดตามมาตรานี้อาจนำไปสู่การลงโทษทางกฎหมายซึ่งอาจรุนแรงค่ะถึงขั้นต้องออกจากตำแหน่งหรือว่าถูกลงโทษทางอาญาทั้งสองกรณีนี้ไม่เพียงแต่เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบในแวดวงทางการเมืองเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความตึงเครียดภายในพรรคการเมืองและการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่ยังไม่มีความแน่นอนผลจากการตรวจสอบของกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีผลอย่างยิ่งต่ออนาคตทางการเมืองไทย การยุบพรรค การลงโทษแกนนำพรรค หรือการลงโทษผู้ที่แทรกแซงข้าราชการ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทิศทางทางการเมืองของไทยในระยะยาว ในท้ายที่สุดไม่ว่าผลการพิจารณาจะออกมาลักษณะใด การเมืองไทยระยะต่อไป ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาล และความมั่นคงของพรรคการเมืองต่างๆ ที่กำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาและการตรวจสอบ